อยู่แถวใดละวัน
สีหอมเลย
สีหอมนะครับเนี่ย อ๋อสีหอมนะครับ จะไป ตลาดทุ่งขันคำนะก็ไปซื้อกางเกงหน่อยนะครับ
ต้องดังพามาต้องดังพา
ซ่องดังพามาครับซ่องดัง Vientiane บ่าวคำ
พาเที่ยว
บ่าวคำพาเที่ยวนะครับจะลืมไปติดตามมันหน่อยนะครับ
เออไปสอน เออ
<laughs>
ได้งาน
เออ
เลี้ยวซ้ายไปสนามบินเนี่ย
เออ เลี้ยวซ้ายไปสนามบินนะครับ นะทุ่งขันคำไปทางนี้ก็ได้
เออ
สีหอมนี่แถวๆนี้นะครับเมืองเก่านี่โรงแรมเยอะครับเป็นร้อยนั่นแหละครับเลือกเอา ร้านกาแฟก็เป็นร้อยเหมือนกันครับ ไม่ได้พูดเวอร์นะครับนี่ของจริงนะ <laughs> อ่าสาวติดกล้อง เฮือนพักโรงแรมเยอะครับมีเป็นร้อยนะครับ ทุ่งขันคำอยู่เมืองจันทบุรีนะครับก็ใกล้ๆกับอ่านี่แหละครับใกล้ๆกับสีหอมนี่แหละครับ สีหอมก็จันทบุรีเหมือนกันนะครับ ตลาดเก่าแก่เลยนะครับทุ่งขันคำ ชินเก่าเบาคำ
เรากินเดิม
มาตลาดนี้มีแต่ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปนะครับเบาคำอ่ะ
ถ้าปูอยู่
คิดดูว่าดังขนาดไหน
ขอน้ำนี่อยู่ยาก
คงจะรู้นะครับว่าผมพูดโกหก <laughs> พูดประชดมันนะ <laughs> ตลาดวายนะครับเนื้อเนื้อจะเยอะนะครับเนื้อหมูเนื้องัว ปลานะฮะ สรุปว่าปิดร้านปิดนะครับร้านปิดนะครับ โอ้ แย่เลยครับ สรุปว่าเอ่อซื้อกางเกงไม่ได้ เพราะว่ามันปิดร้านนะครับ แต่เดี๋ยวจะไปเอ่อร้านอเมซอนที่หรูหราที่สุดในโลกนะครับ โฮงกายศิลป์นะฮะ ที่ นี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละครับ คอยติดตามดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ คาเฟ่อเมซอนที่หรูหราที่สุดในโลก
ครับเลยดอก
ไปกับ
กำลังกำลังจะไปพบกัน
ยูทูบเบอร์ดังของ Vientiane เดี๋ยวพาไป <laughs>
เก้าโมงสิบโมงเนาะถ่ายกัน ครับ
อันนี้ตลาดแรงทุ่งหันคำนะครับ
ก็ ลองกล้องใหม่บ่ฮู้ว่าสิสั่นบ่บัดนี้ลองถ่ายเบิ่งก่อน ซันโก้อันนี้ห้องแสดงโรงเรียน้ทุกคน
โอ หวยพัฒนา
แสดงโรงเรียน ไปซื้อจะไปสู่สีบุญเรืองโคตรสะอาดทุกคนเลี้ยวขวาจะไปซับไปตลาดตามที่สว่าง เลี้ยวซ้ายจะไปสู่อ่าโรงเรียนเหลียวโต้
วัดศรีสุมัง
มาอีกมาหน่อยครับเยี่ยงก่อน
โฮงเฮียนลาวโต้
เหลียวเหลียวเหลียวโต้เหลียวโต้เป็นลาวโต้อืม
เลียวโต้โอ้ เลียวโต้ โอ้ภาษาจีนครับ มันนึกว่าลาวโต้
โรงเรียนเหลียวโต้ในปัจจุบันนี้ทุบใหม่สร้างใหม่เลย โอเคนะ บี เอ็ม เก้าเก้าหนึ่งเก้า ของแท้
นี่นะครับโฮงแสดงกายศิลป์มิตรภาพลาวโซเวียต โอ้ อลังการได้เนี่ย นี่ครับ cafeอเมซอน หรูหราที่สุดในโลก ใช้คำนี้นะครับ ราคาแพงที่สุดในโลก <laughs> เพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่ประเทศนะ เอ๊ะหรือว่าที่อื่นก็มีนะ
มีสองบาร์มีบาร์พรีเมียมกับบาร์ธรรมดา
เอา เอาเป็นว่า ที่สุดในประเทศลาวแล้วกันนะครับ
เออ
เดี๋ยวจะมีคนหมั่นไส้เอา
มันเป็นยังสิบตำรวจ
ของกายศิลป์แห่งชาติ
จอดรถ จอดสิเนาะ
โครงกายศิลป์นะฮะก็แสดงแบบอ่าอะไรล่ะ กายศิลป์อะนะฮะ พวกอะไรล่ะ กายกรรมประมาณอย่างนั้นนะครับ โหนผ้าโหนเชือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พามารีวิวอเมซอนที่หรูหราที่สุดในประเทศลาวแล้วกันครับใช้คำว่าในโลกเดี๋ยวจะเวอร์ไปนะครับ แต่ร้านคาเฟ่อเมซอนแบบนี้จะไม่ค่อยมีในประเทศไทยนะครับประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในปั๊มนะครับ นอกปั๊มก็จะเป็น standard เดียวแต่ที่ลาวนี่คือ สามารถที่จะ ตามใจนะครับ อ่าออกแบบได้แบบตามใจของเจ้าของอะฮะ สาขานี้ก็เป็นสาขาที่ใช้ได้เลยนะครับ ดูดูนะครับ คาเฟ่อเมซอน concept bar นะครับ hot latte ห้าสิบสี่ flat white ห้าสิบสี่ hot mocha ห้าสิบเจ็ดนะครับ นี่นะฮะ
คอนเซ็ปต์บาร์
อันนี้ concept bar นะฮะ ไอซ์ก็ขยับขึ้นมาเป็น ice latte ห้าสิบสี่ มาดูนะครับ สาขาที่อลังการที่สุดในประเทศลาวนะครับ มีโอ้มีของขายเยอะเลย อันนี้ อันนี้จะเป็นอีกแบบนึงเนาะมันมีสองราคา
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ standard ตัวนี้นะ
อันนี้ standard อันนั้นจะไฮโซหน่อย
เอ่ออันนั้นแมนคอนเซ็ปต์พรีเมียม
concept premium นะ อันนี้ราคาแบบปกตินะครับจะเท่านี้แหละครับเหมือนทั่วๆไป แต่เดี๋ยวผมจะไปกินที่มันเป็นมันเป็นแบบ มันเป็นแบบพรีเมียมหน่อย เดี๋ยวนี้นะครับ concept bar เนี่ยนะครับ
มีแต่เมนูตัวนี้จะได้ของหวานจากนมขุ่น
โอเคเลยก็ได้
เป็นซิกเอาเป็น signature เนาะ signature ของทาง
อ่าโอเค
มักมักหวานตี
เจ้าโลโก้
เอาตื่มมา
พอดีเป็นแสนกับเจ็ดพันกีบเจ้า
มีโอเจ็ดพันอ่ะ
พอชีวิตขาดหวานมาได้
ชีวิตขาดหวานบ่ได้กับเบิ่งในน้ำหนักมันละ
เอา
ดูนะครับนี่คืออ่าคาเฟ่อเมซอน ข้างข้างนอกก็มีแบบอ่าให้นั่งดื่มนะครับ กาแฟ เนี่ยนะครับพระเอก ไม่มีนางเอกนะฮะมีแต่พระเอกนะพระเอกตัวอ้วนหน่อยตัวตุ้ยๆหน่อย คือเขาจัดโซนดีมากๆเลยนะครับกว้างขวางมากๆเลยนะครับ ข้างใน ข้างนอกก็สามารถที่จะนั่งดื่มได้นะครับนั่งชิลสำหรับคนที่ชอบสูบบุหรี่นะครับข้างนอกนะครับ สาขานี้เป็นสาขาที่โอเคมากๆเลยนะครับ นะครับการตกแต่งนะครับ คือจะนั่งตรงนี้ก็ได้ฮะเป็นบาร์นะครับมี coffee bar concept bar นะครับ เหมือนกับบาร์เบียร์ อารมณ์นั้นนะประมาณอย่างนั้นนะครับ เมซอน อันนี้เกรดพรีเมียมนะครับ เป็นแบบพรีเมียมนะครับ ส่วนโน่นคือแบบธรรมดานะครับ โน่นนะ มาแล้วครับคาปูชิโน่ร้อนนะครับสวยงามเลยนะครับเนี่ย แก้วกาแฟคาปูชิโน่ร้อนนะครับ บรรยากาศดีๆ ร้านกาแฟนี่อยู่ที่ บ้านสว่างมันบวน บ้านสว่างเมืองจันทบุรีนะครับ องค์กายสินเนี่ยนะครับ บ้านสว่างนะครับ เมืองจันทบุรีนะครับ ของผมนี่สงสัยเป็นแขก วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าเขามาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยนะครับแต่คนอื่นต้องไปเอาที่ ที่นั่นนะฮะ คนเยอะครับเข้าๆออกๆนะครับ ก็เป็น คาเฟ่อเมซอนที่น่าจะ ดูดีที่สุดแล้วนะครับหมายถึงว่าหรูหราหมาเห่าของประเทศลาวนะครับ คาเฟ่อเมซอนที่ Vientiane นี่โอ้ ลองไล่ๆดูนี่มันเกินสี่สิบสาขานะครับ เผลอเป็นห้าสิบสาขานะ เป้าหมายเขาจะทำเป็นร้อยสาขานะครับใน Vientiane นะครับผมก็ <laughs> แบบ มันเยอะ เยอะมากอะฮะ แล้วรวมกับแบรนด์อื่นๆอีกเนี่ยโหนคร Vientiane นี่เป็นแหล่งของ <laughs> เป็นนครแห่งกาแฟก็ว่าได้นะครับ โฮงกายศิลป์แห่งชาตินะครับ เดี๋ยวไปหากินข้าวกันต่อครับทีนี้เดี๋ยวหลังจากกินกาแฟแล้ว โอ้ มันไหม้แล้วครับ ไหม้แล้วครับ แถว ทุ่งสร้างนางนะครับ
กินยังบัดนี้
มากินอาหารร้านลับครับ บ้านห้องแก่ ลับจริง ๆ ครับบ่าวคำหลง ขับรถอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะฮะหลงทาง รายการอาหารนะครับ ถ้าจะรับจริงๆแล้วครับ แต่ว่าคนรอเยอะเลยนะครับ รอดตายแล้วครับ ได้กินแล้วครับ กว่าจะได้กิน ร้านลับ